อ่ะดูอ่านอันนี้ ทออัวถั่วไม่เอก
ถั่ว
มออัวยอ
มวย
พออัวงอ
พวง
ปออัวดอ
ป่วย
ปออัวดอปวดนออัวมอ
ปวด มัว
นออัวมอนออัวนัวนัวมอ นวม
นวม
อ่านใหม่นออัวมอ
นวม
ลออัวดอ
ลวด
ลวดขออัวดอ
ขวด
ขวดอ่ะทัว อ่านในทัว
ถั่ว มวย
มวย พวง
พวง
ปวด
ขวด
นวม
นวม
ลวด
ลวด
ข
หมวด
วด อ่ะ อ่ะ ยออายอ ยออายอ
ยา
ยายก้อยเอะบอ
เก็บ
เก็บจุดจุดจุดภูที่สวนหลังบ้าน เก็บอะไร ถั่วพู มวยพูพวง
เก็บถั่วพู
อ่า ถั่วพู เขียนคำถั่ว อ่ะ ข้อสอง พออพอไม่เอก
พ่อ
ชออบอ
ชอบ
ดออู
ดู
พ่อชอบดู
ดู
ทุกวัน ชอบดูอะไร ตอบก่อน ตอบก่อน พ่อชอบดูอะไรทุกวัน
มวย
มวย อ่ะ มออวยอมวย อ่ะ ต่อไป ลออูกอ
ลูก
มอแอวอ
แมว
นออนอนอนอ นอนลูกแมวนอน
นอน
หอโอมอหมไม่เอก
ห่ม
ผออาผาไม่โท
ผ้า
บนเตียง ลูกแมวนอนห่มผ้า จุดๆๆบนเตียง ผ้าอะไร ผ้านวม ผ้าลวด ผ้าขวด ผ้าอะไรคะ คิดว่าแมวนอนนอนผ้าอะไร
พ่อ
อ่า ผ้านวม
นวม
นออัวมอนวม เขียนค่ะ
นวม
นวม ผ้านวม ผ้าห่มที่เป็นนุ่มๆอ่ะลูก ผ้านวม หนาๆนุ่มๆอ่ะ
เรามีไหมอะ
มีสิลูก
เอาไว้กับแมวเหรอ
เออ ไว้ใช้กับของเรานี่แหละ แต่ผ้าห่มของโดจะเป็นผ้าห่มกันไรฝุ่น เพราะโดเป็นภูมิแพ้ อ่ะ ต่อไป มอแอแมไม่เอก
ไม่ออก แม่
รออยรอยไม่โท
เอ้ย
มาลัยไปไหว้พระ แม่ร้อย จุดจุดจุด มาลัยไปไหว้พระ ร้อยอะไร
ร้อย
ร้อย ร้อยอะไร พอ
พอ
อัวงอ
พวง
พวงอะไร
พวงมะไหล
อ่า พวงมาลัย ต่อไป พออีพีไม่เอก
พี่
จุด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  ฟออะนอ
วัน
ตอองอตองไม่โท
ต่อ
ปอไอ
ไป
หออา
หา
หอมออ
ห
หมอ พี่ ฟันต้องไปหาหมอ พี่ทำไม พี่ทำไมฟันต้องไปหาอ่าปวด
ปวด
ปวดอันเอออันนั้นแหละอ่ะปออัวดอปวด ถูกต้อง ไม่ต้องไปวงในนั้นหรอกลูก ปออัวดอปวด
อืม
พี่ปวดฟันต้องไปหาหมอ ปวดอ่ะปอวดอปวด
แล้วถ้าเกิดฟันฟันน้ำนมไม่หลุดสักวันเลยเหรอ
ต้องหลุดลูกต้องหลุดอ่ะฟังอ่านอ่านต่อก่อนแล้วกันพอพอไม่เอก
ทำไมล่ะ พ่อ
ซออมอซอมไม่เอก
จอม
ซ่อม มออุงอมุงไม่โท
มุง
จุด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 ที่บ้าน พ่อซ่อมมุ้งอะไร มุ้งมันทำไมถึงต้อง
มุงลวด
อ่า มุ้งลวดเก่งมาก เราอัวดอลวด ลอลิงวอแหวนดอเด็ก ต่อไป
นี่ก็วอ
ลวดลอลิง
โล
อ่ะต่อไป ตออา
ตา
กอเอบอ
เก็บ
จุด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 ปอไอ
ไป
ขออายอ
ขาย
ตาเก็บอะไรไปขาย
เออรู้รู้อย่าเพิ่ง
ตาเก็บอะไรไปขาย พูดก่อนดิโอ้โห เขียนก่อนนะพูดก่อนดิ เก็บอะไรลูก
ขวด
อ่า เก่งมาก เขียนชื่อตัวเองค่ะ ให้เรียบร้อย